สวัสดีค่ะ พบกับเข็มกับช่อง Drawing Story นะคะ วันนี้เข็มก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูน ไม่ใช่สิ วาดตัวละครที่ดังที่สุดใน Netflix นะคะ ก็คือ Wednesday นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เข็มก็จะมาวาดรูปน้องวันพุธ Wednesday กันนะคะ เริ่มแรกเราก็ไปหารูปน้อง Wednesday บนอินเทอร์เน็ตมานะคะ แล้วก็เอามาวางนะคะใน Procreate นะคะ แล้วก็ ดาบเส้นนะคะลงไปนะคะ ในการวาดครั้งนี้นะคะ เข็มก็จะใช้ brush ที่มีอยู่ในเครื่องนะคะ เข็มใช้แค่2 brush เท่านั้นเองนะคะ เพื่อให้ทุกคนสามารถลองไปวาดรูปกันได้นะคะ แล้วก็ ดาบรูปไปนะคะ เข็มจะบอกว่ามีพวก brush ที่สำเร็จรูปมากมายนะคะ เช่นเส้นผมดวงตาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราต้อง ไปหาซื้อนะคะ แล้วก็มันไม่ได้มีในเครื่องนะคะ หรือถ้ามีความสามารถไปอีกขั้นหนึ่งเราก็สร้าง brush ใช้เองกันเลย โดย Procreate นี่แหละค่ะ แล้วก็อันนี้เราระหว่างดูไปนะคะ เนี่ยสังเกตนะคะ เข็มก็จะใช้ brush ตัวเดียวเลย เข็มจะไม่ใช้ brush นะคะ อันอื่นนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ไปลองวาดกันนะคะ ถึงเราจะไม่ได้ซื้อ brush เราก็สามารถวาดรูปของเราเนี่ยให้ออกมาดูดีได้นะคะ ระหว่างที่เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆติดปัญหาอะไร เพื่อนๆคอมเมนต์ถามเข็มได้เลยนะคะ ข้างล่างเลยนะ และ ในส่วนนี้ก็คือการดราฟรูปนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวาดรูปเส้นผม ของน้องเวนส์เดย์นะคะ ที่จริงแล้วกว่าจะเสร็จ หนึ่งรูปนะคะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่าไอ้ตรงร่างเส้นน่ะมันจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้นานหรอกค่ะ แต่ว่าจะไปนานตอนที่ว่าเราอะระบายสีเนาะ เพราะว่าเราอยากให้รูปออกมาละเอียดนิดนึง สีดูมีเงา มีอะไรเงี้ย ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้เข็มแก้ผมนิดนึง อยากให้มันเหมือน อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เข็มก็แก้ใหม่ เสร็จแล้วนะคะในการร่างเส้นนะคะ อันนี้รูปเข็มก็ ไปแบบ ข้างไอ้เส้นข้างนอกเข็มก็ไปเพิ่มความหนามานิดนึงนะคะ แล้วก็ เข็มก็ในนี้นะคะ เข็มก็เพิ่มอีก layer หนึ่งนะคะ แล้วก็ระบายสีผมลงไป เข็มใช้วิธีการวาดผมก่อน แล้วก็ค่อยลากสีมาเทอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันรั่วอะไรเนี่ย มันก็ จะสีไปเต็มหน้าเลยนะคะ เข็มก็จะอย่างนี้ ล้างแล้วก็เดี๋ยวเอาสีมาเทนะคะ แล้วก็ ค่ะเมื่อเราเทสีลงไปแล้วจริงๆแล้วนะคะ ควรจะไปตรง layer เส้นผมนะคะ แล้วก็เลือกเป็น Alpha Lock นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้สีของเราเนี่ยรั่วออกไปนะคะ ตอนที่เราระบายสี แปลว่าคือไม่ล้นออกก็คือเราสามารถระบายสีในเส้นผมได้อย่างเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ เข็มก็ใช้ตรงที่ว่ารูปมือด้านบนนะคะ ด้านฝ่ามือนะคะ ในการเกลี่ยสีให้ดูว่ามันเป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็ใช้บลัดฟุ้งๆนะคะ ในการเกลี่ยสีนะ เข็มแค่ใช้แค่2บัตรนะคะ บัตรตรงที่เป็นปากกากับบัตรฟุ้งๆอะนะคะ เดี๋ยวชื่อบัตรเดี๋ยวเข็มจะ พิมพ์ไว้ด้านล่าง ใต้คลิปใต้คำบรรยายก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเพื่อนๆพิมพ์มาเลยนะ อันนี้ ลงสี เส้นผมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าตรงไหนไม่เข้มเราก็เพิ่มความเข้มหน่อย ให้เส้นผมของเราดูเป็นมิตินะคะ
ในการลงสีแต่ละครั้งนะคะ เพื่อนๆก็ควรจะใช้สีอ่อนไปสีเข้มนะคะ และไม่ควรจะใช้สีดำเลยนะคะ เราควรใช้สีอ่อนๆก่อน เช่นสีเทาหรือว่าสีอะไรก็ตามนะคะ ในส่วนที่เป็นสีดำที่เรา เคยเห็นในภาพนะคะ เขาเริ่มจากสีเทาแล้วก็ไปเข้มจนถึงสีดำนะคะทุกคน อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เข็มก็มาเริ่มหน้าเลยนะคะ ทุกคนก็เหมือนเดิม เข็มก็จะ ในส่วนหน้าก่อนแล้วก็ เนี่ยค่ะ ค่อย เข็มก็จะเทสีอ่อนลงไปก่อนนะคะ ทุกคนมันเป็นสีผิว แล้วก็เข็มก็ไล่ในส่วนที่แบบ ส่วนตาส่วนไหนเป็น สีเข้มๆนะคะ ตรงขอบขอบเหมือนว่าใต้ผมนะคะ ใต้ผมของเราก็เหมือนว่าจะเป็นเงาของเส้นผมที่วาดนั้นลงไปนะคะ แล้วก็ตรงตานะคะ ตรงขอบตา มันจะออกเข้มกว่า แก้มนะคะ อันนี้เข็มก็เริ่มไล่สีนะคะ เราก็ ไม่ต้องรีบนะคะทุกคน เราก็ดูไล่ระดับสีไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนจมูก ส่วนแก้มที่แบบมีความนูนออกมานะคะ เราก็ เว้นไว้นะคะ
เสื้อของ Wednesday นะคะ ก็จะใช้เป็นสีเทาดีกว่านะคะ เกือบที่จะไปดำนะคะ ที่เข็มไม่ใช้สีดำเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังเห็นเส้นขอบที่เป็นสีดำของเราอยู่นะคะ
อันนี้เป็นลายเสื้อของน้องเวนส์เดย์นะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีตรงที่เป็นส่วนคิ้วอย่าใช้คำว่าระบายสีเลยเกลี่ยดีกว่านะคะ เกลี่ย ใช้บรัชมือนะคะ แล้วก็เกลี่ย ต่อไปนะคะก็เป็นสีตานะคะ เราจะเว้นตรงด้านในนะคะ เป็นสีดำ นะคะ แล้วก็ใช้เป็นกรอบสีม่วง แล้วก็สีขาว สีม่วงเกือบขาวนะคะ ให้ดูตรงขอบนะคะ แล้วก็ใช้บรัชเกลี่ยนะคะ เราจะใช้2อันนะคะ บรัชเกลี่ยกับพู่กัน แล้วก็ ตรงที่เป็นปากกาเราก็ใช้แบบ อันที่เป็นฟุ้งนะคะ กับอันที่เป็น เส้นปากกา ทุกคน งงหรือเปล่า ทุกคนดูใน ที่เข็ม วาดได้เลยนะ แล้วก็ตรงดวงตาเข็มก็จะใส่เป็นเงาสะท้อนสีขาว นะคะ ส่วนต่อไปก็เป็นปากนะคะ เข็ม ก็เทสีลงไป ก็ใช้เป็นสีแดงเข้มๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเข็มจะเกลี่ยอีกทีนึงให้มันอ่อนนะคะ แล้วก็ใช้ ตรงมือเกลี่ยสีแล้วก็เป็นบลัดฟุ้งๆนะ คือตรงขอบข้างในอะค่ะ มันจะเป็นสีเข้มนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีขาว แบบ เพิ่มความแววของมันนะ เพิ่มความแวววาวนะคะ เสร็จแล้วนะเกือบเสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เข็มเพิ่มความวิงวิงนิดนึง เสร็จแล้วนะคะทุกคน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Drawing Story ของเข็มด้วยนะคะ เพื่อจะไป 100,000 ซับด้วยกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ